คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผมบายสโพด45 เวอร์สกอร์นะครับก็พบกันประจำวันนี้นะครับวันประจำวันที่ 3 กันยายน 2564 นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลทัศนะแนวทางฟุตบอลสูงแรกคู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลบอลคู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนที่ผ่านมาผมให้ไปสูงแรกนะครับ ไม่ใช่ค่ำคืนนะเป็นบอลช่วงแข่งช่วงหัวค่ำนะครับผม เมื่อวานไม่ไปฟุตบอลเวิลด์คัพนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับต้องบอกว่าปวดร้าวจริงๆนะครับฟุตบอล สนามฝนตกนะครับเมื่อวาน ผลออกมา เป็นที่น่าผิดหวังมากนะครับเมื่อวานก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับมีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลังแค่1ประตูนะครับผม ก็ครับผมก็ฟุตบอลไม่เป็นใจจริงๆนะครับฟุตบอลโลกก็ ค่อนข้างที่จะยากนะครับค่อนข้างที่จะ มัน ไม่เล่นตามราคานะมันค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่วันนี้ก็ครับผมก็เหมือนเดิมแต่ฟุตบอลเช้านะครับเมื่อเช้าก็ ลุ้นกัน ค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรแต่ก็มาตามนัดตามราคานะครับผมก็เมื่อเช้าผมให้ไปฟุตบอลโลกอีกเช่นเคยนะครับก็ไปคู่เม็กซิโกนะครับเมื่อเช้าก็ เม็กซิโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจาเมกาฟุตบอลเช้าก็เฮลั่นกลุ่มเลยนะครับในครึ่งเวลาหลังครับส่วนครึ่งแรกก็จบ 0-0 แต่ครึ่งเวลาหลังก็ มาตามนัดนะครับผมก็ถือว่ารอดไปนะครับบอลเช้าก็ยินดีกับ FC ที่ติดตามด้วยก็ ครับผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ VIP ของผมประจำวันนี้ครับไปลีกรัสเซียดิวิชั่น3นะครับผม แข่ง 18:00 น.นะครับเป็นเกมพบกันระหว่างชาเวสซาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับผม จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ชิต้านะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าสถิติที่พบกันก็สวยงามมากนะครับแต่เป็นฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับชาเวสซาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผม เอาชนะไปได้ในพบกัน2นัดก็ล่าสุดก็ชนะไปทั้ง2นะครับโดยชนะที่เฉลี่ย2เม็ดขึ้นยืนพื้นขึ้นไปครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับฟอร์มของทั้งคู่ก็ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แต่แน่นอนครับ ซาเวสซาเซนปีเตอร์สเบิร์กก็มีทรงกว่านิดๆนะครับส่วน FC วีต้าชิต้าก็เอาแน่นอนไม่ได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะโคม่าหนักครับผมเจ้าบ้านก็มีทรงนิดๆครับก็เชื่อว่าเจ้าบ้าน ในเหรียญราคาที่เปิดมานะครับ SDM ฝั่งเจ้าบ้านนะครับค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับผมก็จากสถิติที่พบกันก็สวยงามจากราคาที่เปิดมาก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าสวยงามนะครับสวยงามอยู่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะครับผมในคู่นี้นะครับ เจ้ามือเปิดให้ชาเวสดาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับแบกราคาโตที่1ลูกนะครับผมจ่ายน้ำ 1 ลูก จ่ายน้ำ 1.70 และจ่ายน้ำให้ FC ชิต้านะครับ ที่ ทีมเยือนนะครับทีมรองที่ 2.28 นะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.91 นะครับและเปิดภูแพ้ชนะถ้าเจ้าบ้านชาเวสดาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับชนะจ่ายที่ 1.39 และถ้า FC ชิต้าชนะจ่ายที่ 5.68 และเปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ 4.55 นะครับก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรนะครับในราคาตรงนี้ที่บ่งบอกการเกิดสกอร์นะครับผมก็ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับตาม ท้องเรื่องนะครับก็ครึ่งแรกมีเลท 0.5 มาคุมโดยเป็นฝั่ง ชาเวสดาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับแบกราคาต่อที่ 0.5 จ่ายน้ำที่ 1.90 และจ่ายน้ำให้ FC ชิต้าทีมเยือนนะครับทีมรองที่ 1.95 และคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.65 สวยๆเลยนะครับ ก็เปิดภูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.47 นะครับผมในครึ่งเวลาแรกภูเสมอก็ครับในตรงนี้ก็บ่งบอกการเกิดสกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามพอสมควรนะครับผมก็ ครับผมในเมื่อฟุตบอลมัน องค์ประกอบมันได้นะครับส่วนมากมันจะมาตามนัดตามราคาวันนี้ก็ ครับผมก็หลีกหนีบอลโลกก่อนนะครับผม มาลีกดีกว่านะครับเพราะว่าฟุตบอลลีกส่วนมากจะมาตามราคานะ ค่อนข้างที่จะ ชัวร์กว่านะครับส่วนฟุตบอลโลกก็ยากครับผมก็วันนี้ก็ขอหลบฟุตบอลโลกนะครับมาเป็นฟุตบอลลีกรัสเซียก็แล้วกันนะครับในเมื่อทุกอย่างมาองค์ประกอบมานะครับผม วันนี้ผมก็ขอฟันธงนะครับผมไป สูงแรกลีกรัสเซียนะครับดิวิชั่น3นะครับแข่ง 18:00 นนะครับไปสูงแรก ชาเวสดาเซนปีเตอร์สเบิร์กนะครับผม สูงแรกเราราคา1ลูก 0.5 ครบ1ลูก 0.5 ลูกนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมส่วนท่านใดนะครับ สนใจที่จะเข้าไปศึกษาทัศนะแนวทางนะครับต่างๆนะครับในกลุ่ม 45 เวอร์ของเราในรูปแบบ 45 เวอร์ของเรานะครับหรือต้องการเข้าไปรับทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ก่อนใครแบบนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้โดยแอดไลน์ @45OVR แล้วผมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วน ในกลุ่มอยากจะเข้ากลุ่มมัน เราต้องบอกไว้ก่อนว่าในกลุ่มมีค่า support รายเดือนโดยเป็นค่า support รายเดือนเดือนละ300 บาทนะครับคิดเป็นวันก็วันละ10 บาท10 บาทใน1วันท่านจะได้รับอะไรบ้างท่านจะได้รับแน่นอนครับคู่ Super VVIP นะครับ Super VVIP นี้3ทีมเน้นๆนะครับขึ้นให้ทุกวันประจำตารางรวมจากนั้นยังไม่พอยังมีคู่ VIP นะครับประจำพี่เสือนะครับในแต่ละท่านเน้นๆ1ทีมไม่ต่ำกว่า10กว่าท่านอย่างแน่นอนครับในแต่วันนอกจากนั้นก็ยังไม่พอท่านยังจะได้เข้าไปศึกษาในทัศนะรูปแบบ 45 เวอร์ของเราในรูปแบบราคาในเทคนิคต่างๆอีกมากมายหลายอย่างนะครับผมก็ครบจบในกลุ่มเดียวนะครับสนใจก็แอดไลน์ 45OVER นะครับผมหรือท่านไม่สะดวกที่จะเข้าไปรายเดือนท่านต้องการที่จะซื้อรายวัน ในการซื้อรายวันนี้เรามีการขายรายวันให้ทัศนะแนวทางในสื่อของเรานะครับเป็นวันละ15 บาทนะครับท่านอยากซื้อวันไหนท่านสะดวกซื้อเวลาไหนช่วงไหนนะครับท่านก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับผมโดย15 บาทท่านจะได้รับอะไรบ้างท่านจะได้รับเน้นๆแน่นอนครับคู่ซูเปอร์ VVIP 3 ทีมนะครับ และคู่ VIP ประจำพี่เสือที่อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 ของตารางนะครับ เน้นๆนะครับ5ทีมนะครับในแต่ละวันรวมจากนั้นก็จะมีบอลเช้าผมเสริมด้วยนะครับเป็นค่ากาแฟช่วงเช้าถ้าวันไหนฟุตบอลราคาสวยผมก็จะนำ มาในโซน Coffee Zone นะครับวันไหนที่ราคาไม่ได้ผมก็ไม่ได้นำมามันจะมีเป็นบางวันนะครับบอลเช้าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมก็สนใจในรูปแบบ รายวันวันละ15 บาทก็แค่ add ไลน์ @45over168 นะครับผมก็ ใส่ at นำหน้าด้วย add ไลน์45 over 168นะครับผมก็ add ไลน์ไปสอบถามแอดมินได้นะครับตรงนี้นะครับก็ ครับผมสะดวกรายวันหรือรายเดือน ก็สามารถเลือก รับได้ตามใจของท่านเลือกได้เลยนะครับสะดวกแบบไหนนะครับผมก็แนวทางของกลุ่มเราชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็พัฒนาอย่างเต็มที่ทุกคนทำอย่างเต็มที่นะครับผมพี่เสือรวมไปถึงผมด้วยนะครับ ก็ครับผมก็ท่านเข้าไปอยู่มันโอเคแล้วท่านสามารถแนะนำเพื่อนพี่น้องของท่านได้นะครับในรูปแบบไหนท่านสามารถแนะนำได้นะครับแนะนำเข้ามาศึกษามาอยู่ในกลุ่มเราได้ท่านจะได้ค่าแนะนำด้วยนะครับได้แนะนำ1ยูทนะครับ1ยูทหรือ1ท่านต่อ100 บาทนะครับผมค่าแนะนำตรงนี้ท่านสามารถ ครับสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผมก็ ครับเรามีค่าแนะนำให้นะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมโชคดีมีชัยเฮงรวยทุกท่านนะครับผมฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปนะครับก็วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงรวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาไวอีกแล้วนะครับแต่ขอให้เฮงๆนะครับต้อนรับ วันนี้นะครับตัวแรกน่าจะเป็นตัวแรกของวันนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจก็ ครับผมก็วันนี้เน้นๆเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้มานะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงรวยทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ ก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม